เป็นหยังครูคือเป็นหนี้คลิปนี้ผมสิมาเว้าสู่ฟังครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ที่ผมมาเว้าผมบ่ได้พาดพิงผู้ใดบ่มีอ้างอิงข้อมูลบ่มีผลสำรวจบ่มีโพลใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างอ้างอิงมาจากประสบการณ์ของผมโดยตรง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมแน่คนรอบข้างผมแน่แต่หลอมรวมมาเป็นสถานการณ์ที่ผมสิมาเว้าสู่ฟัง หลังจากที่ผมเรียนจบมาตั้งแต่ปีห้าสี่จนมาฮอดตอนนี้เข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้วครับกับการเดินทางบนเส้นทางสายการศึกษา ผมอยู่มาทั้งเบิดสามโรงเรียนบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนขนาดใหญ่และโรงเรียนขนาดน้อย ผ่านเรื่องราวมาเป็นร้อยเป็นพันเลยครับ กลับเข้ามาสู่จุดเริ่มต้นของการเป็นหนี้ครูว่าเกิดขึ้นได้จั่งใด หลังจากที่เขาบรรจุเฮ็ดงานใหม่ในวัยยี่สิบต้นๆ คนกำลังห้าวกำลังม่วนตามวัยเนาะครับพอแต่ได้บรรจุก็สิมีพี่ๆจากสถาบันการเงินหนึ่ง ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่คนเป็นครูเกือบทุกคนจะคุ้นเคย นั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนั่นเองครับพี่น้อง นี่แหละครับทุกอย่างก็จะเริ่มต้นจากหม่องนี้ คนที่ยังบ่มีรถบ่มีเงินใช้เพราะว่าบรรจุใหม่เงินเดือนน้อย บางคนคอยส่งทางบ้านส่งพ่อส่งแม่ แล้วแต่ภาระของแต่ละคนก็ว่ากันไป เนื่องจากว่าบรรจุใหม่เครดิตก็ยังดี ตอนนี้ก็สิเนื้อหอมสำหรับสถาบันการเงินต่างๆบ่ว่าสิเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินท้องถิ่นได้ยินว่าครูบรรจุใหม่ก็มีข้อเสนอโน่นนี่นั่นมาให้ มีสิ่งล่อตาล่อใจเป็นของแถมแน่ แรกๆก็สิส่งทำเป็นเล่นตัวอยู่ครับพี่น้องพ้องว่าบ่อยากเป็นหนี้พ้องว่าบ่อยากมีภาระ แต่พออยู่มาสักระยะเริ่มอยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากมีรถมีบ้านบางคนก็อยากเรียนต่อพอทอนั่นล่ะคำว่ากู้เงินก็ลอยเข้ามาในหัวรู้สึกตัวอีกเทื่อก็กลายเป็นหนี้แล้ว แนวว่าเงินมันได้มาง่ายเนาะครับพี่น้องลองเบิ่งติเงินล้านเงินแสนอยู่ในมือซ้ำว่าได้มาซื่อๆเพราะว่ากู้ง่ายแฮงแม่นแท้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูถ้าอยากกู้ก็แค่ชวนหมู่มาค้ำส่ำนั้นรอบ่เกินสามมื้อก็ได้ถือเงินล้านแล้ว แนวว่าเงินมันได้มาง่าย ประสบการณ์ใช้ชีวิตยังบ่หลายก็ใช้จ่ายแบบบ่ลืมหูลืมตา บาดว่าอยากได้อิหยังก็บ่ยับยั้งชั่งใจใช้เงินปานว่าสิบ่มีมื้อเบิด จนเลยเถิดไปไกลได้ระยะหนึ่ง ถึงมาเอะใจเงินได้หลายหายไปไสเบิด เริ่มสิเกิดความกังวลซะแล้วครับบัดนี้พี่น้อง เริ่มสิมองหาวิธีหาเงินทางใหม่ บางคนก็คิดไปถึงธุรกิจโน่นนี่นั่น บางคนก็หันหาหนทางที่จะได้มาของเงิน จึงเป็นการเดินทางมาสู่การกู้เทื่อที่สองลองเบิ่งครับรอบนี้สิมีคนโชคดีและโชคร้าย แต่มีบ่หลายดอกครับพี่น้องคนที่จะประสบความสำเร็จในการเฮ็ดธุรกิจที่บ่ถนัดมาก่อน และเป็นตอนที่ชีวิตจะเริ่มว้าวุ่นแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ลองเบิ่งซะแล้วเงินเดือนก็เบิดเงินกู้ก็เบิด เริ่มสิเกิดวิกฤตทางการเงินขึ้นมาทันที การเป็นหนี้ก็เริ่มออกนอกระบบ จบสภาพของการเงินชีวิตขาดสมดุล หมุนเงินบ่ทันนั่นล่ะครับปัญหาชีวิต ถ้าบ่คิดหาเงินทางอื่นมาเพิ่ม หรือเฮ็ดงานเสริมก็สิไปบ่รอด เว้าจนมาฮอดท้ายคลิปแล้วครับบัดนี้ ผมก็มีกระเป๋ารองเท้ามานำเสนอ อีกอย่างนั่นเด้อที่อยากนำเสนอนั่นก็คือขาตั้งกล้อง ที่พี่น้องมองเห็นตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิป ผมหยิบเอามารวมกันไว้ในตะกร้า เข้าไปหาในช่องต่อต่อครูกอล์ฟ ชาแนล ได้เลยสิได้เอ่ยคำลาแล้วเด้อครับบัดนี้พี่น้อง และต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามาให้กำลังใจ จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม